ครับผม ครับ โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับผู้ชมด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเราสวัสดีครับ
ครับผม
อ่าสวัสดีครับไม่ว่าเป็นในช่องทาง Facebook หรือทาง YouTube นะครับสวัสดีนะครับผมมาจากบริษัท Number One Cleaning Service นะครับตอนนี้เรากำลังหาแม่บ้านนะครับที่กำลังจะมาร่วมงานกับเราหรือกำลังว่างงานอยู่นะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเรานะครับเราจะมีเดี๋ยวต้องเท้าความนิดนึงว่าเราจะมีหน่วยงานทั้ง กรุงเทพนะครับปริมณฑลนะครับหลักๆเลยก็หลักๆปริมณฑลหลักๆของเราจะมีนครปฐมนะครับ ชลบุรีนะครับอยุธยานะครับอันนี้จะเป็นหลักๆเลยพัทยานะครับอ่ะส่งมาได้เลยนะครับถ้ามีพื้นที่ในโซนที่ผมแจ้งไปก็ ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์ได้
มีงานทำทุกวันไหมพี่พลอยถามครับ
มีงานทำทุกวันไหมมีให้ทำทุกวันครับอันนี้พี่พลอยพี่พลอยจะทำเป็นประจำหรือ spare ครับยังไงก็ทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้นะครับหรือจะทำประจำก็ได้นะครับ spare ก็ได้นะครับส่งมาเอาที่เราสะดวกเนาะ มีเพิ่มอีกไหมครับตอนนี้ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเราไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ได้นะครับเราจะได้มีอะไรคอนเทนต์อะไรเข้ามาใหม่ๆเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าตอนนี้ก็คือ
ครับ
งานเราจะขึ้นเยอะหลายที่นะครับอาจจะมีการไลฟ์สดนะครับ โอ พี บางท่านก็จะมาหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาไลฟ์สดนะครับให้ทุกท่านได้เห็นค่าหน้าค่าตากันเนาะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะเห็น นะครับ โอ พี ท่านใหม่ๆเข้ามานะครับ ไลฟ์สดกันเข้ามานะครับตอนนี้เข้ามาดูกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ
ครับ
Facebook หรือช่องทางของ YouTube นะครับ มีท่านใดที่ทิ้งชื่อเบอร์โทรได้เลยนะครับเอาพื้นที่ที่สะดวก
รับพ่อบ้านอยู่ไหม
รับพ่อบ้านอยู่รับครับผมพ่อบ้านเราก็รับนะครับส่งเบอร์มาเลยครับพี่ปาดามดาครับส่งมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรทิ้งมาตรงคอมเมนต์ได้เลยว่าอยู่โซนไหนอยู่เขตไหนนะครับเราจะติดต่อกลับไปนะครับพี่พลอยครับสนใจอยากทำงานวันอาทิตย์ได้ครับวันอาทิตย์เราก็มีงานเหมือนกันถ้ามีงานวันอาทิตย์เราติดต่อไปพี่พลอยอยู่แถวไหนครับส่งเบอร์มาได้เลยนะครับเอาที่สะดวกเดินทางได้ ตอนนี้ผู้ชมทาง YouTube นะครับเราจะเปิด ไลฟ์กันทั้งสองช่องทางนะครับตอนนี้ก็คนดูเข้ามาค่อนข้างเริ่มจะเยอะแล้วเนาะอ่าคุณพลอยขอบคุณมากเลยครับสำหรับเบอร์โทรเราจะรีบติดต่อกลับไปนะครับพี่พลอยวันอาทิตย์เนาะอ่าโอเคครับ
พลอยขอบคุณครับ
ส่งชื่อส่งเบอร์โทรส่งพิกัดที่อยู่ใกล้บ้านนะครับที่สามารถเดินทางได้สะดวกนะครับเราจะ สรรหาในพื้นที่ที่ใกล้บ้านท่านนะครับแล้วก็พาไปดูหน้างานแล้วก็พาไปทำงานได้เลยนะครับส่งตรงไหนเอ่ย ขอบคุณยอดไลค์นะครับขอบคุณสำหรับการแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ YouTube หรือว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook นะครับทั้งสองช่องทางเลยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงครับ
ยูทูบเลย
ฮะอะไรนะฮะ โอเคตอนนี้ก็มีมี YouTube แล้วครับตอนนี้เรามีสองช่องทางครับคุณแชมป์ครับอ่ะต้องบอกก่อนว่าวันนี้ก็คือเราประเดิมในช่องทางของ YouTube ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามในในส่วนของช่อง YouTube เราด้วยนะครับ
คนรู้ใจกดให้น้องโจ้ครับ
อ่าขอบคุณมากครับคนรู้ใจผมจะได้แจ้งกับน้องโจ้ให้นะครับ เดี๋ยวผมแจ้งคุณโจ้ให้นะครับตอนนี้คุณโจ้วันนี้ก็ไม่น่าจะอยู่ครับผมไม่เห็นเลยแต่เช้านะครับ
ยังยังยังไม่
เทียนทะเลสิบเก้าค่ะบางขุนเทียนค่ะส่งเบอร์มาเลยครับโอเคอ๋อพี่พลอยผมรู้แล้วที่พี่พลอยส่งเบอร์มา เทียนทะเลอยู่แถวพระรามสองเนาะว่าฝั่งนู้นนะครับอ่าโอเคขอบพระคุณมากเลยครับสำหรับเบอร์โทรเดี๋ยวเราจะรีบโทรไปนะครับพี่พลอยรอรับโทรศัพท์ด้วยนะ
อ่าใช่ครับ
มีอีกไหมครับมีท่านไหนเอ่ยที่กำลังว่างงานอยู่ที่กำลังหางานแม่บ้านนะครับ เราจะเริ่มรับอายุตั้งแต่เอาง่ายๆเราจะรับอายุตั้งแต่สิบแปดขึ้นไปแต่ขอให้มีประสบการณ์เนาะแล้วก็ไม่เกินห้าสิบห้าถ้ามาตรฐานแต่ถ้าเกินเรามาโทรมาคุยกันได้นะครับทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรไว้ นะครับเราจะเราจะ โทรหาท่านทันทีนะครับเราจะโทรหาท่านทันทีนะครับที่
แบบด่วนไว
แบบด่วนไวนะครับตอนนี้คือที่ผมต้องการจริงๆเอาเดือดๆเลยนะครับที่มีก็จะมีโซนพัฒนาการเนาะมีประเวศ
ศรีนครินทร์
อ่อนนุชศรีนครินทร์บางนาในกรุงเทพนะครับ เอาง่ายๆกรุงเทพทุกโซนเลยก็คือส่งมาเลยศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ กำลังจะออกถ้าทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยวโทรหาแต่เจอหน้างานได้เลย
อ่า ทิ้งเบอร์มาเลยอย่าโทรหาทันทีนะครับเดี๋ยวผมส่งเบอร์ให้กับทางเจ้าหน้าที่โทรไป
เจอหน้างานทำงานได้เริ่มงานพรุ่งนี้เลย
ไม่ค่อยเห็นคุณ พีป่วยความดันขึ้นหรือคะ ไม่ไม่ค่อยเห็นคุณพี่ป่วยความดันขึ้นเหรออ๋อคุณพีอ๋อโอเค
เจอหน้างานแบบนี้
อ่าตอนนี้คุณพีเขากำลังอยู่ในโลกสีชมพูอยู่นะครับเขารอให้เขาแบบว่าอยู่ในโลกกลับมาในโลกของของพวกที่พวกเราอยู่ก่อนแล้วเขาจะกลับมานะครับต้องบอกก่อนตอนนี้เขาอยู่ในโลกสีชมพูชมพูอยู่เนาะอ่ามีมีมีท่านใดที่จะฝากถึงคิดถึง
เดี๋ยวก็หลังเลยโอ้
โอ พี ท่านใดก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นสื่อกลางไปบอกกับ ท่านท่านแต่ละท่านทุกท่านให้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเบสจะไปบอกให้เนาะมีที่ไหนอีกหรือเปล่าที่จะต้องการสมัครงานช่วงนี้คุณแชมป์มีที่ไหนบ้างครับบอกได้เลยเนาะ
มีศรีนครินทร์สิบห้าครับศรีนครินทร์สี่สิบ
ศรีนครินทร์ซอยสิบห้าศรีนครินทร์สี่สิบโซนศรีนครินทร์
แล้วก็ซอยสี่ศรีนครินทร์สี่สอง
อ่าศรีนครินทร์มาทั้งเส้นเลยครับมาได้เลยถ้าใครว่างงานก็โทรกันเข้ามาได้เลยหรือไม่ก็ทิ้งเบอร์โทรที่ผมทิ้งเบอร์ไว้ใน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 ช่องนะครับเห็นใช่ไหมครับก็คือใน คอมเมนต์นะครับก็ โทรเข้ามาได้นะครับใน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 แคปชั่นนะครับส่งโทรกันเข้ามาเลยว่าใครอยู่โซนไหนเราจะ เราจะติดต่อกลับไปหาท่านนะครับทันทีนะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้บ้านท่านแล้วกำลังว่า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 งอยู่สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีโซนคนตรงนั้นนะครับเราจะติดต่อหาท่านทันที ผมฝากโซนหนึ่งด้วยนะครับในส่วนของสมุทรปราการนะครับคลองส่งน้ำนะครับตอนนี้ก็กำลังขาดคนค่อนข้างเยอะนะครับ วัดบัวโรยนะครับใครอยู่แถวนั้นนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทิ้งชื่อทิ้งเบอร์ไว้นะครับอ่าแล้วก็ในโซนของบางพีคลองขุดนะครับปู่เจ้านะครับสำโรงใต้นะครับพระประแดงนะครับส่งมาได้เลยนะครับฝั่งฝั่งกรุงเทพนะครับ ส่วนที่เหลือก็ทุกโซนที่ได้บอกไปนะเบื้องต้นนะครับก็ขาดคนเช่นเดียวกันนะครับ ใช่ครับช่วงนี้ก็คือ ใช่ครับก็คือช่วงนี้ก็ต้องเลยทิ้งไลน์ไว้เนาะถ้าถ้าทักใครมาเขาไม่อ่านเขาก็น่าจะยุ่งหรือไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตรวจงานกันอยู่ก็อาจจะยังไม่ว่างกันรับสายแต่ถ้าท่านที่โทรเข้ามาแล้วหรือไม่ได้รับสายเราจะโทรกลับไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมากครับเราก็เลยยุ่งนิดนึงเรื่องเรื่องเรื่องการรับสายโทรศัพท์แต่ ถ้ามีเบอร์โทรเข้ามาถ้าเราว่างเราจะรีบโทรกลับไปหาท่านทันทีนะครับ เพราะว่าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่โทรมาตอนนี้ยังต้องการสมัครงานอยู่เราเข้าใจทุกท่านดีนะครับในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยเนาะซึ่งประกอบกับสถานการณ์เศรษฐกิจอะไรทุกๆอย่าง
ใช่ครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว
บางท่านเข้าใจว่าตอนนี้กำลังตกงานหรือกำลังหางานทำอยู่ไม่รู้จะไปทำงานตรงไหนมาร่วมงานกับเราได้นะครับ เชิญเลยครับผมเล่เข้ามานะครับใครที่กำลังมาดูไลฟ์เรานะครับตอนนี้เรากำลังรับสมัครแม่บ้านนะครับของบริษัท Number One นะครับอ่าเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยว่ามีตรงไหนหน่วยไหนที่กำลังเข้าที่กำลังว่างนะครับเข้ามาทิ้งชื่อทิ้งเบอร์โทรได้เลยนะครับ อ่ามีท่านไหนครับช่องทาง YouTube ของเราเราก็ก็เปิดไลฟ์เหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เราเข้ามาดูในช่อง YouTube ก็เห็นแล้วก็ Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อให้เห็นคอนเทนต์ของพวกเราหรือว่ามีอะไรที่จะไลฟ์สดเข้ามาในทุกๆวันจะแจ้งเตือนให้ท่านเห็นในหน้าจอนะครับ อ่าโอเคครับผมมีท่านใดเพิ่มเติมไหมครับส่งเบอร์มาได้เลยนะครับพื้นที่ที่อยู่นะครับใกล้บ้านสะดวกตรงไหนหน่วยงานตรงไหนนะครับก็เราจะหาคน ให้นะครับก็คือ อ่าลงงานตรงนั้นนะครับ ผมจะได้ส่งส่งคน
โรงงานออฟฟิศสำนักงานการจ้างงานมีหลายรูปแบบ
ใช่งานงานเราก็จะมีออฟฟิศสำนักงานมีหลากหลายครับเอาที่ท่านสะดวกคือท่านใดที่สะดวกงานแบบไหนเราก็จะหาหน่วยงานที่ท่านสะดวกทำงานได้นะครับเรามีทุกแบบทุกรูปแบบเลยครับผมตอนนี้เต้ขาดคนที่ไหนบ้างครับ คลองส่งน้ำเนาะอ่าคลองส่งน้ำครับน้อง request มานะครับยังไงก็ใครอยู่แถวคลองส่งน้ำแถวบางปลานะครับก็ส่งมาได้เลยผมขออีกโซนนึงนะครับจะเป็นชลบุรีนะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นงานหลายที่เลย บ้านบึงครับผมขอบ้านบึงเลยถ้าใครอยู่แถวโซนบ้านบึงนะครับ ส่งเบอร์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะครับกำลังว่างงานอยู่ชลบุรีนะครับบ้านบึงนะครับอ่าถามว่าบ้านบึงที่ไหนก็ชลบุรีครับ อ่า มีที่ไหนไหมครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้เราก็มาเจอกันช่วงบ่ายนะครับก็อากาศดีครับวันนี้นะครับ
หนาว
อ่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
หนาวเลยพี่
อ่าโอเคคุณโอ้เข้ามาดูกันเยอะเลยเนาะอ่าคุณเตือนใจเข้ามาดูแล้วครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการไลค์การแชร์นะครับขอบพระคุณมากทั้งสองช่องทางเลยนะครับ มีไหมครับมีท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่นะครับส่งมาได้เลยเราต้องบอกกันว่าบริษัทเราจะมีหน่วยงานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ หน่วยงานที่กำลังขาดคนหรือต้องการคนที่จะเข้ามาทำงานกับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับหากท่านใดที่ เคยทำงานแม่บ้านหรือ ยังไม่เคยทำก็มาทำดูก่อนได้ครับเพราะว่าเราเปิดโอกาสให้ทุกท่านนะครับที่อยากสนใจมาทำงานตรงนี้มาทำร่วมกับเรานะครับเราต้องการคน ที่จะทำงานให้กับทางทางบริษัทนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้มี มีคนเข้ามาในช่องทางเฟซเข้ามาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าก็คือตอนนี้ปู่เจ้าก็กำลังจะขึ้นงานใหม่นะครับเร็วๆนี้นะครับ
กำลังขึ้นงานใหม่ วันที่
วันที่สิบ
ที่เจ็ดเจ็ดกับสิบสามครับ
อ่าวันที่เจ็ดวันที่สิบสามนะครับใครอยู่โซนอ่าปู่เจ้านะครับสำโรง
เจ้าบี ที เอส
บี ทีเอสบี
บี ที เอสปู่เจ้าก็มาได้
ที เอสปู่เจ้าครับงานหน้างานเราไม่ลึกมากต้องบอกก่อน
ไม่ลึกตรง บี ที เอส เลย
จะอยู่ตรง บี ที เอสเลยนะครับ
ตรงบี ทีเอสมาเจอเลยครับ
ใช่ตอนนี้เราต้องการคนนะครับยังไงคือถ้าเห็นไลฟ์ของเราเนี่ยหรือ ท่านบางท่านอาจจะยังไม่ว่างที่จะดูไลฟ์กลับมาย้อนดูไลฟ์ของเรานะครับแล้ว เห็นที่ผมพูดนะครับก็ส่งเบอร์เข้ามาย้อนหลังได้นะครับเดี๋ยวจะรีบโทรกลับไปโทรถามเลยก็ได้ครับเบอร์ที่ให้ไว้นะครับตรงคอมเมนต์นะครับ
โทรถามเลยก็ได้ครับ
ส่งโทรกันมาเข้ามาได้เลยนะครับรอรับโทรศัพท์กันอยู่ ส่วนพื้นที่อื่นๆในกรุงเทพที่ปริมณฑลที่เราต้องการนะครับเอาหลักๆเลยผมจะทวนให้นะครับกรุงเทพทุกโซนทุกพื้นที่นะครับสมุทรปราการนะครับบางปีบางปู
พี่ไพพี่ไพสายแววมาแล้ว
พี่ไพสายแววมาแล้วพี่ไพสายแวว
ส่งเบอร์มาเดี๋ยวเดี๋ยวโทรกลับครับ
อ่าอย่าโทรกลับครับพี่ไพสายแววเนี่ยอยู่อยู่โซนไหนครับอ่าส่งส่งมาให้ผมแจ้งผมหน่อยผมจะได้โทรไป นะครับว่าอยู่โซนไหนนะครับผมจะได้ติดต่อกลับไปทันทีว่างงานอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้พี่ไผ่ครับอ่าส่งพื้นที่คือทิ้งเบอร์ไว้เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะเราอยากจะให้บอกชัดเจนให้เราหน่อยว่าพี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวโทรไปเลยเดี๋ยวผมนัดพี่ไผ่เลยไปดูหน้างานอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมไปรับไปส่งนะครับไม่ต้องห่วงพาไปดูหน้างานอาจจะกินข้าวด้วยกันก่อนเพื่อทำความรู้จักกันพอพี่ไผ่โอเคที่จะมาทำงานกับพวกผมก็เดี๋ยวเราจะพาลงหน้างานใกล้บ้านนะครับตอนนี้พี่แต่มีขาดตรงไหนบ้างครับ อ่อนนุชนะครับ
อ่อนนุช
ที่ไหนบ้างครับ
อ่อนนุช
อ่อนนุชบางนาตราดพัฒนาการศรีนครินทร์มาได้เลยครับสุขาภิบาลสองนิคมเจโมมาได้เลยกิ่งแก้วก็อยู่โซนติดต่อกับผมเหมือนกันผมก็จะเป็นคนดูโซนกิ่งแก้วทั้งเส้นนะครับแต่เข้ามาในซอยเจโมเข้าเขตสุขาภิบาลสองก็จะเป็นโซนของพี่แต้มเขานะครับทีมอีกทีโอ้ลาดกระบัง
บางนา ศรีนครินทร์สุขาภิบาลสองนิคมเจโม
ลาดกระบังโอ้พอดีเลย
เดี๋ยวผมโทรกลับไป เป็นพื้นที่ของผมเองนะครับเดี๋ยวผมโทรกลับไปลาดกระบังพื้นที่รับผิดชอบของผมเองครับผมเดี๋ยวผมโทรกลับไปนะพี่ไผ่พี่พี่พี่ไผ่สายแววนะครับมีใครไหมครับส่งกันเบอร์กันเข้ามาเลยกำลังว่างงานอยู่ บาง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 คนเนี่ยคือถามผมเสมอว่าการรับแม่บ้านช่วงนี้มีการฉีดวัคซีนไหม ผมบอกเลยว่าสักเข็มหนึ่งก็ยังดีครับบางท่านก็อาจจะรอเข็มที่สองอยู่แต่ขอให้ท่านโดนวัคซีนสักเข็มนึงเนี่ยผมก็ดีใจและใจชื้นและส่งกันเข้ามานะครับใครที่ต้องการสมัครงานผมเข้าใจว่าช่วงนี้สถานการณ์อย่างนี้หางานยาก ท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่ส่งเบอร์เข้ามาเลยส่งชื่อที่อยู่พิกัดที่อยู่ใกล้บ้านเราจะติดต่อกลับไปหาท่านภายในบัดดลนะฮะหลังจากที่เห็นเบอร์โทรท่านแล้วนะครับ อันนี้ก็เวลาก็ล่วงเลยเข้ามาจนถึง
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดอีกสักประมาณสักสิบนาทีนะครับเพื่อเป็นการ ไม่กวนใจบางทีบางท่านทำงานแล้วเนาะแต่ก็แวะเข้ามาดูไลฟ์สดเราแต่ไม่เป็นไรครับการไลฟ์สดเนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งเราอาจจะไลฟ์ในช่วงเวลานี้แต่บางท่านที่ว่างอยู่ก็ย้อนหลังมาดูกันได้แล้วพอเวลาผมได้บอกสถานที่ที่ว่างคนจุดที่ขาดคนไปเนี่ย
ทำงานแล้วนะครับ
อ่ะก็ย้อนหลังมาดูแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ย้อนหลังได้ครับเพราะว่าเราย้อนกลับมาดูไลฟ์กันทุกทุกวันนะครับทุกวันถ้ามีไลฟ์เก่าๆหรืออะไรเงี้ยครับล่วงหน้าคือไม่จำเป็นต้องต้องต้องดูในวันนี้นะครับเราจะมีไลฟ์สดทุกวันนะครับเราก็จะแบ่งหน้าที่ โอ พี แต่ละท่านนะครับไม่ซ้ำหน้าเข้ามา พบปะนะครับเข้ามาไลฟ์สดเพื่อให้เห็นค่าหน้าค่าตากันเพราะว่าตอนนี้ โอ พี ใหม่ๆก็มีกันเข้ามาเยอะนะครับบางท่านก็ ที่เคยเข้ามาดูในไลฟ์ก็เห็นค่าหน้าค่าตากันไปแล้วเนาะบางท่านก็ยังไม่เห็นวันนี้ผมก็พาน้องเบิร์ตมาให้รู้จักนะครับเขาจะเป็น โอ พี ใหม่นะครับอยู่โซนบางปูเดี๋ยวผม มี โอ พี ท่านใหม่อีกคนนึงอาจจะยังไม่เห็นหน้าเดี๋ยวน้องเต้มาทางนี้หน่อยครับผมอ่าเดี๋ยวผมแนะนำให้รู้จักอีกคนนึง
แถวหัววัดกระบือมีไหมพี่
หัววัดกระบือก็จะเป็นพระรามสองทิ้งชื่อเบอร์โทรไว้เลยพี่พระรามสองเราก็ขาดคนเหมือนกันเรามีหน้างานแถวนั้นเยอะเหมือนกันนะครับ
วัดกระบือ
อันนี้น้องเต้มาแล้วนะครับน้องเต้อันนี้ผมแนะนำหน่อยน้องเต้สวัสดีแนะนำ
อ่า
สวัสดีครับ
ท่านผู้ฟังหน่อยครับมีทั้งสองช่องทางมองได้ทั้งสองช่องเนาะอันนี้
ไปมา
มีสองกล้อง
น้องเต้ก็จะอยู่โซนคลองส่งน้ำวัดบัวโรยนะครับโซนโซนไหนอีกนะครับโซน
ก็มีบางบ่อครับ
บางบ่อครับอ่า
บางบ่อนิคมบางพลีคลองส่งน้ำบางเพียงครับผม
ใช่ครับท่านนี้เขาจะอยู่โซนฝั่งนู้นเนาะโซนเอโซนฝั่งบางนาตราดเรียกบางนาตราดเข้า
แล้วก็วัดบัวโรยครับผม ครับผม
อ่าเรียกง่ายๆว่าเป็นโซนบางนาตราดที่จะเข้าไปในซอย
ตั้งแต่บางฉลงขึ้นไปเลยครับ
ใช่ครับเทพาลงเทพารักษ์ตั้งแต่กมยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับเต้เขาจะเป็นคนดูนะครับยังไงก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวฝาก
ขอบคุณมากๆครับ
น้องไว้ด้วยนะครับยังไงก็ มีอะไรก็โทรหาน้องได้น้องจะมีเบอร์นะครับยังไงก็เดี๋ยวใครเห็นในไลฟ์นะครับก็ส่งเบอร์มาได้เลยว่าอยู่แถวนั้นเดี๋ยวน้องจะติดต่อไปเพราะว่าคนน้องเขาก็ขาดคนเหมือนกันเนาะก็คือในในโซนคลองส่งน้ำ
ได้ครับเบอ ร์ สอง ครับ ใช่ครับหลักๆก็คือคลองส่งน้ำเนี่ยครับใช่คลองส่งน้ำนิคมบางพลีบางบ่อเนี่ยครับ
นะครับ อ่าบอกบอกพิกัดได้ไปเลย อ่า
มาได้เลยวัดบัวโรยเนี่ยครับ
ครับ
ได้เลย
ผมต้องบอกว่าผมสามคนเนี่ยคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกัน
แล้วก็กม ตั้ง อย่างบางนาอย่างมาตาดเนี่ยก็คือตั้งแต่กมสิบหกขึ้นไป
ครับใครว่างงานอยู่โทรโทรทิ้งเบอร์มา
จนถึงกมยี่สิบหก
บอกพิกัดมาเลยครับเดี๋ยวเราจะรีบโทรไปนะครับคุณเต้เขาก็จะรีบโทรกลับไปเลยเพราะว่าตอนนี้ขาดคนอยู่เนาะอ่าโอเคอันนี้เราจะเป็นทีมเดียวกันนะครับอ่ายังไงก็วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่อ่ากดไลค์นะครับกด
ครับ
Subscribe
กดแชร์ครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
กดแชร์กดแชร์ด้วยพี่
ตอนนี้มีสองจอผมต้องแยกประสาทนิดนึงคือผมตัวผมเองเนี่ยนั่งนั่งกับเบิร์ดเนี่ยผมยังงงเลยว่าจะมองตรงไหนดีผมเอาเป็นว่าผมจะมองทั้งสองกล้องแล้วกันนะครับเพราะว่าคือถ้าผมมองเนี่ยผมตาลายแล้วผมเริ่มตาลายแล้วว่าจะมองตรงตรงตรงไหนดีเพราะว่าเราเราไลฟ์ทั้งสองเส้นทาง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา แถวหัวกระบือมีไหมพี่พรวงสุวรรณพี่พรส่งเบอร์มาได้ไหมเดี๋ยวผมจะส่งเดี๋ยวผมจะโทรกลับไปเนาะพี่พรทิ้งเบอร์ให้หน่อยหัวกระบืออยู่ตรงเทียนทะเลเนาะเทียนทะเลพระรามสองนั่นแหละ ไปได้แถวๆนั้นเนาะก็ยังไงขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ของเรานะครับถ้ายังไงแล้วนะครับถ้าเห็นไลฟ์หรือว่าไม่ได้มาดูนะครับก็มาดูย้อนหลังได้ผมบอกพิกัดสถานที่ต่างๆที่เราได้แจ้งไปว่าเราขาดคนหรือว่ามีหน้างานตรงไหนใหม่ขึ้นนะครับก็ทิ้งเบอร์ให้กันได้นะครับส่วนทุกท่านที่ทิ้งเบอร์ไว้และพิกัดไว้นะครับเราจะรีบโทรกลับไปนะครับแล้วก็จะติดต่อกลับไปหาท่านโดยเร็วที่สุดนะครับทุกๆท่านเลยนะครับแล้วจะบอกหน่วยงานที่อยู่ใกล้บ้านและจะสอบถามท่านว่าท่านเดินทางได้สะดวกไหมสามารถเดินทางไปทำงานได้หรือเปล่าเราบอกเลยว่าเราจะหางานที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
ใกล้บ้าน
นะครับสะดวกเดินทางของทุกท่านด้วยนะครับจะไม่พาไปไกลๆแน่นอนนะฮะยังไงก็จะ ให้อยู่ใกล้ๆนะครับขอบพระคุณมากครับพี่ลุงทองครับเข้ามาดูอีกคนหนึ่งแล้วนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับในทางช่องทาง YouTube เนาะโอเคครับผมยังไง วันนี้เราก็ต้องขอ
ขอตัว
ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะได้เจอกันอีกทีก็สัปดาห์หน้านะครับวันพุธหน้าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พุธหน้าครับ
ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วทิ้งชื่อเบอร์โทรให้นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณงามๆเลยครับสวัสดีครับ